ช่วย เป็นไรหรือเปล่าคะ กูไม่อยากซ้ำเสียงมึงเลยรู้ป่ะ แต่ว่าเมื่อผมรู้สึกเร็วๆนี้เนี่ย ผมว่าผมเป็นฮีโร่ที่โคตรเลวเลยอะ โอ้ยอย่าพูดแบบนั้นสิคะก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นสักหน่อย ฟังนะคะ ที่ฉันมีชีวิตและมีอิสระอยู่ทุกวันก็เพราะคุณ คุณคือฮีโร่ของฉัน อืม ท่านครับช่วยรบกวนหน่อยว่าทำไมถึงใช้ความช่วยเหลือกับเจ้าฆาตกรโรคจิตนะครับ โอ้ยชิบหายละ <laughs> เดี๋ยวเวลาส่งเด็กเข้านอนแล้ว ไม่เอาถึงวุฒิจะไวร้าย ฮีโร่ของฉันอะ หา